สถานการณ์เรื่องของสงครามการค้าของทรัมป์นี่ก็ลุกลามไปหลายส่วน ไม่เว้นแม้แต่ในวงการฮอลลีวูดค่ะ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมวงการบันเทิงยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา แต่นับวันมันจะยิ่งมันจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยนโยบาย America First ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็คิดว่า ตอนนี้อุตสาหกรรมสำคัญของอเมริกาด้านบันเทิงของอเมริกาอย่างฮอลลีวูดมันกำลังมันกำลังจะตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ด้วยนโยบายก็คือการเก็บภาษีนำเข้าหนังจากต่างประเทศ ที่เข้าไปฉายในอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นนโยบายที่ได้รับการเปิดเผยล่าสุดเลยนะคะสำนักข่าว บี บี ซี ก็เปิดเผยว่าล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นั้นเตรียมวางแผนที่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าภาพยนตร์ที่สร้างในต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากเขากำลังจะยกระดับข้อพิพาททางการค้ากับประเทศต่างๆทั่วโลก ทรัมป์บอกว่าเขาได้สั่งการให้สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐเริ่มกระบวนการในการจัดเก็บภาษีนี้ค่ะ เนื่องจากอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของอเมริกากำลังจะตายอย่างรวดเร็ว เขากล่าวตำหนิด้วยนะคะว่าตอนนี้ประเทศต่างๆที่มีความพยายามในการจะเสนอแรงจูงใจเพื่อดึงดูดผู้สร้างภาพยนตร์และก็สตูดิโอเข้าไปในประเทศตัวเอง ทรัมป์มองว่านี่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติค่ะว่ามันขนาดนั้นเลยนะคะ คือตอนนี้หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ก็มีความพยายามในการที่จะชักจูงให้ เจ้าของหนังนะคะผู้สร้างหนัง เลือกประเทศของตัวเองเป็นสถานที่ในการถ่ายทำเพื่อหวังผลในมุมของเศรษฐกิจ ก็มีเรื่องของเอ่ออะไรอะเลือกลดแลกแจกแถมอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวยกตัวอย่างอย่างที่ไทยเราก็ได้เอ่อ เอ่อซีรีส์นะคะเรื่อง White Lotus เนี่ยมาฉายเอ้ยขออภัยมาถ่ายทำที่ประเทศไทย อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในวิธีการของเราเหมือนกันในการที่เราจะช่วงชิงซีรีส์ดังๆระดับโลกแบบนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะไปใช้ location ที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่พอเราเสนอเงื่อนไขเสนอเอ่ออะไรไปเนี่ยผู้สร้างก็บอกเอ้ยมันน่าจูงใจ เขาก็เลยย้ายจากญี่ปุ่นเนี่ยมาที่ประเทศไทย ซึ่งอันนี้มันก็หลายประเทศก็พยายามจะช่วงชิงแบบนี้แหละค่ะ แต่ทรัมป์มองว่านี่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ เพราะฉะนั้นเขาต้องเข้ามาจัดการ นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งข้อความและก็โฆษณาชวนเชื่อ เราต้องการให้ภาพยนตร์สร้างขึ้นในอเมริกาอีกครั้งค่ะ โดยเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ผ่าน Truth Social ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ของเขาเองนะคะ สอดคล้องกันกับรายงานของ Bloomberg ค่ะ ที่บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศแผนเรียกเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับภาพยนตร์ที่ผลิตในต่างประเทศ ซึ่งนับว่าเป็นการขยายนโยบายการค้าที่เข้มงวดมากขึ้น ไปยังกลุ่มของธุรกิจบันเทิงด้วยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ อย่างไรก็ตามมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ว่าวิธีการในการเก็บภาษีเนี้ยจะได้ผลอย่างไร หรือผลงานนี้จะได้รับการประเมินมูลค่าอย่างไร ซึ่งในปัจจุบันภาพยนตร์หลายเรื่องจากสตูดิโอฮอลลีวูดนั้น ไม่ได้ทำที่ประเทศไม่ได้ทำที่อเมริกาอย่างเดียวอะค่ะแต่มันก็กระจัดกระจายไปเกี่ยวข้องกับการผลิตทั่วโลกรวมไปถึงสถานที่ในการถ่ายทำก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่อเมริกาอย่างเดียว มีการไปถ่ายทำยังประเทศต่างๆทั่วโลกและรวมถึงงาน post production ก็คือพอถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยในแง่ของการตัดต่องานหลังการผลิตเดี๋ยวนี้ก็สามารถจะทำได้ทุกที่ทั่วโลกไม่จำเป็นจะต้องทำที่อเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดตรงนี้ว่าเขาจะที่เขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้สร้างในอเมริกาเนี่ยแล้วจะเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะลักษณะมันจะเป็นอย่างไรแบบไหนถึงจะเข้าข่ายที่จะถูกเรียกเก็บภาษีต้องเอ่อถ่ายทำที่อเมริกาเท่านั้นไหมต้องเอ่อตัดต่อที่อเมริกาเท่านั้นไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะอย่างไรก็ตามการดำเนินการนี้เหมือนเป็นการที่อเมริกาตอบโต้จีนค่ะเพราะว่าจีนได้มีการเคลื่อนไหวในเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วจีนมีการเคลื่อนไหวเพื่อลดจำนวนภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตในจีนลงเพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการด้านภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะโดยหน่วยงานบริหารภาพยนตร์ของจีนได้กล่าวว่าข้อจำกัดดังกล่าวจะลดความนิยมของผู้ชมในประเทศที่มีต่อภาพยนตร์อเมริกันลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเรียกว่าหนังฮอลลีวูดก็อาจจะขายได้น้อยลงในประเทศจีนนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่จีนเนี่ยก็ตอบโต้อเมริกาพอพอจีนตอบโต้ในมุมของอุตสาหกรรมบันเทิงโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยคงจะเอาบ้างนะคะแม้ว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในอเมริกาจะมีอิทธิพลมากที่สุดในโลกแต่ภาพยนตร์ต่างประเทศก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยอายกตัวอย่างนะภาพยนตร์ในเกาหลีใต้ซีรีส์ในเกาหลีใต้หรือแม้แต่ตัวภาพยนตร์เองเนี่ยก็ได้รับเสียงชื่นชมมีพัฒนาการที่ดีดีวันดีคืนนะคะแล้วก็มีฐานแฟนคลับเพิ่มมากยิ่งขึ้นทั่วโลกมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่ได้รับทั้งเ, เงินได้รับทั้งกล่องได้รับรางวัลรางวัลออสการ์ซึ่งเป็นรางวัลที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลเนี่ยอย่างเกาหลีใต้เนี่ยก็มีภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัล ในออสการ์มาก็หลายรางวัลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนอุตสาหกรรมในบันเทิงในอเมริกาเองก็โดน disrupt ไปไม่น้อยเหมือนกันแต่ก็ต้องดูนะคะว่ามาตรการของทรัมป์อันนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนและจะทำหรือไม่ด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าล่าสุด มีล่าสุดหลายล่าสุดมากทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะว่า เขาจะถาม สตูดิโอผู้ผลิตภาพยนตร์ในฮอลลีวูดก่อนว่านโยบายอันนี้ของเขาเนี่ยโอเคไหม คือเรียกว่านโยบายนี้ของของทรัมป์เนี่ยยังไม่ได้ผ่านการไปปรึกษาหารือกับคนในอุตสาหกรรมบันเทิงในอเมริกาเลย แต่ทรัมป์เนี่ยถ้าดูตามข่าวเนี่ยเหมือนกับโพล่งขึ้นมาก่อนอะว่าฉันจะทำแบบนี้ แล้วพอโพล่งขึ้นมาปุ๊บ ไม่รู้ว่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงการฮอลลีวูดมากน้อยแค่ไหน แต่ทรัมป์ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ หลังจากที่เขาประกาศผ่าน Truth Social ไปว่า เดี๋ยวเขาจะขอถามสตูดิโอผู้ผลิตภาพยนตร์ของฮอลลีวูดก่อน ว่าพอใจกับแผนการนี้ของเขาหรือไม่ โดยทรัมป์บอกว่าผมไม่ได้กำลังทำร้ายอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะ ผมต้องการจะเข้ามาช่วยอุตสาหกรรมนี้ค่ะ ดังนั้นเราจะพบกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ผมต้องการทำให้แน่ใจว่าพวกเขามีความสุขกับเรื่องนี้ เพราะเราต้องการที่จะสร้างงานจริงๆ คือทรัมป์มองว่าถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เกิดการจ้างงานมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะทำให้เกิดอะไรอ่ะ เกิดการจ้างงานช่วยผู้ผลิตในสหรัฐมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงเมื่อ สถานการณ์จริงๆในยุคปัจจุบันมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ ทรัมป์บอกเดี๋ยวผมขอไปคุยก่อน <laughs> ในขณะเดียวกัน โฆษกของทำเนียบขาวก็กลับออกมาบอกว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของการเก็บภาษีภาพยนตร์จากต่างชาตินะคะ รัฐบาลกำลังสำรวจทางเลือกทั้งหมดเพื่อสนองคำสั่งของประธานาธิบดี เพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติและเศรษฐกิจของประเทศ และก็ทำให้ฮอลลีวูดกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือเรื่องนี้เป็นเพียงแค่การโพล่งขึ้นมาของทรัมป์อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ยังไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีมาตรการในการดำเนินการในเรื่องนี้ในลักษณะไหนอย่างไรนะคะ คือตามหลายนโยบายของทรัมป์แล้วเนี่ยบางทีอ่านไปอ่านมาชูไปดูมาก็ทำให้เกิดคำถามว่าตกลงนี่มันประเทศประชาธิปไตยหรือว่าประเทศ เผด็จการกันแน่ <laughs> อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเอออเมริกาเขากำลังจะปิดประเทศหรือเปล่า ดูไม่อยากจะคบค้าสมาคมอะไรกับใครเลย อยากจะแบบ America first America first คนอเมริกาเท่านั้นอย่างเดียวเท่านั้นน่ะนะคะ